อะ พระอาจารย์อะท่านทักหนึ่งว่า งวดที่แล้วอะเนาะท่านทักหนึ่งว่า งวดเนี้ยหวยเข้าโอ้เข้าจริงๆห้าสามตรงๆเข้าจริงๆ ใช่เราเป็นสะพานบุญให้คนอื่นอ่ะมันทำให้เราแบบ คืออ่ะหนึ่งจะเล่าเรื่องเล่าหนึ่งจะเล่าให้ฟังมีมีคนขายต้นไม้อยู่เจ้าหนึ่งเขาก็มากราบท่านใช่ไหมแล้วเขาก็บอกว่าแบบขอให้เขาอ่ะขายต้นไม้อ่ะได้หมดร้านเออให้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 ขายได้หมดร้านที่เขามี เขาอ่ะจะปลดหนี้เลยเขามีหนี้อยู่ประมาณสามแสนกว่าบาทแล้วเขาเขาจะปลดหนี้แล้วเขาจะได้กำไรอยู่ล้านหนึ่งแล้วเขาก็เลยบอกว่าเขาจะร่วมเขาจะถวายวัดเพื่อแบบว่าเพื่อแบบร่วมสร้างวัดอะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่า ขายหมด สามเดือนปะ สามสองสามเดือนเนาะสามเดือน สามเดือนขายต้นไม้หมดวัดเลยแล้วไอ้หมดร้าน แกก็เลยแบบว่าเป็นไปได้ยังไงวิไม่ถึง เดือนเดียว ไอ้แกขอไว้เดือนนึงแล้วขายเจ็ดวัน เออแกขอไว้เดือนนึงแกขอไว้เดือนนึงว่าแบบขอให้ผมขายเดือนนึงเนี่ยผมขายต้นไม้หมดร้านเนี่ยผมจะเอาเงินมาถวายวัดเท่านี้แล้วผมก็จะเอาเงินไปใช้หนี้เนี่ยเอออะไรประมาณเนี้ยสุดท้ายแกเจ็ดวัน น่ารักนั่งเหมือนเดิมขอบคุณครับเจ็ดวัน เจ็ดวันเขาขายหมด เดี๋ยวพระอาจารย์จะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเลยโหหลายคนหนึ่งจะบอกหลายคน คนดังๆนะ โอ๊ยอยากจะพูดไปใส่เนาะอ๋อกูมากรุงเทพแจ่ม ขอบคุณนะคะขอบคุณคนที่ยังรักยังเมตตาขอบคุณนะคะ จะบอกว่า อืม อะไรวะไป เออหมายถึงคนดังๆอันนี้จะพูดนะคนดังๆเจ้าของแบรนด์ดังๆอยู่กับท่าน คนดัง เจ้าของแบรนด์ดังๆรวยสามสิบล้านรวยห้าสิบล้านอยู่กับท่าน พลิกให้แบบนี้เลย พลิกให้จากห้องเช่า เป็นเศรษฐี หลักสิบล้าน อาจจะร้อยแล้วก็ได้เพราะว่าซื้อลัมโบกินี่เนาะ อาจจะร้อยแล้วก็ได้เพราะซื้อลัมโบกินี่ เออ นี่เรื่องจริงจากห้องเช่าเลย จากห้องเช่าจากอยู่ห้องเช่าธรรมดา ไม่ได้ดีเลย พลิก ไปมีร้อยล้าน แล้วทุกครั้งที่ผิดคำพูดกับท่านเกิดเหตุ
สาวชาวดอยค่ะ
คือแบบ เดี๋ยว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 หนึ่งไลฟ์เสร็จหนึ่งโทรถามท่านเลยว่าท่านจะมาได้วันไหนแล้วก็ เดี๋ยวเราจะ ชวนทุกคนมามากราบท่าน คือท่านอะพูดกับหนึ่งว่า ไม่เคยทำพิธีปลุกเสกวัตถุมงคลไม่เคยทำพิธีปลุกเสกเครื่องรางใดๆให้ใครเลยแต่ท่านทำให้หนึ่ง ท่านก็บอกว่าเออเนี่ยคนที่ได้ไปแต่เราทำจำกัดนะพระอาจารย์ท่านก็ให้ทำจำกัดว่ามีแค่นี้แล้วก็คนที่ได้ไปเนี่ยจะต้องเฮงต้องปังคือบุญสัมพันธ์ไม่ถึงก็ไม่ต้องเห็นก็ไม่ต้องได้อะไรเงี้ย ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณครับ งวดนี้เหรอสามตัวเหรอ สองสามหนึ่ง สามตัว สองสามหนึ่ง ติดไว้หน่อยนะติดสองสามศูนย์ไว้หน่อยก็ได้ สองสามหนึ่งติดสองสามศูนย์ไว้หน่อยก็ได้ คุณหนึ่งรอบที่แล้วได้เลขธูปปู่ที่จุดเองเข้าสามตัวบนปังมากค่ะหูสาธุค่ะ งวดหน้า งวดหน้าหนึ่งมั่นใจว่ามีสอง งวดหน้าหนึ่งมั่นใจว่ามีสองแน่นอนหนึ่งมั่นใจเนี่ยงวดนี้งวดที่จะถึงเนี่ยหนึ่งมั่นใจว่ามีสองหนึ่งชอบสองสามหนึ่งชอบสองศูนย์หนึ่งชอบสองเก้า เออชอบสองสามสองศูนย์สองเก้าชอบสามตัวเนี้ย ใครรอเลขธูปปู่กดเลขหนึ่งมาให้หน่อย ใครรอเลขธูปปู่อยู่กดเลขหนึ่งมาให้หน่อย ใครที่รอเลขธูปปู่อยู่กดเลขหนึ่งมาให้เห็นหน่อย ไปเที่ยวไหนคะหนึ่งไปทำงานค่ะที่กรุงเทพ รอเลขธูปปู่เดี๋ยวจัดให้เลยค่ะ เดี๋ยวหนึ่งจะปิดไลฟ์นะหนึ่งขอโทรหาพระอาจารย์ก่อนแล้วเดี๋ยวจะแจ้งวันที่หน้าเพจเลย เดี๋ยวจะแจ้งวันที่หน้าเพจเลย ขอปิดไลฟ์ไปโทรหาพระอาจารย์ก่อนพระอาจารย์คะ มาโปรดหนูวันไหนคะ ลูกเพจหนูอยากเฮงอยากปังอยากมารับปีใหม่แล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ใส่เสื้อสีชมพูค่ะ แผ่นเอ่อแผ่นอนันตเศรษฐีสองเอ่อราคาเนี่ยเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทแต่หนึ่งจะเปิดในวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทแต่คนที่บูชามาเนี่ยได้ลุ้นรถยนต์ป้ายแดง หนึ่งทำแค่วันหนึ่งทำวันนั้นนะคะราคาสองร้อยเก้าทำแค่วันนั้นวันเดียว สองเก้าชัวร์เลย งวด งวดที่แล้วก็ออกอายุหนึ่ง ยี่สิบแปดปี งวดเนี้ยสอง เก้า สองเก้าต้องมาแล้วนะ เพราะว่าเต็มยี่สิบเก้าแล้วไง ใช่ฝั่งขาออกจากกทมรถเริ่มติดแต่ฝั่งเนี้ยก็ก็ ก็ขับเคลื่อนได้อยู่ค่ะ ก็ไม่ถึงกับโล่งแต่ก็ไม่ถึงกับติด ไปออฟฟิศเข้าออฟฟิศที่กรุงเทพค่ะ แล้วก็พรุ่งนี้ก็กลับ เป็นบุคลากรทางการแพทย์ขอกำลังใจหน่อยค่ะอยู่หน่วยฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า โอ้โหขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากโควิดนะคะอย่าแบบอย่าให้โควิดมากล้ำกลายได้ปีหน้าเนี่ยปีหน้าเนี่ยหนึ่งขอพรปู่หนึ่งมีการบนปู่ไว้ ปีหน้าหนึ่งมีการบนปู่มีการขอพรปู่ไว้ก็ เรามาดูกันว่าปีหน้าเราจะปังกันขนาดไหนนะคะแต่หนึ่งแต่หนึ่งกล้ากล้าพูดเลยว่าปีหน้าเนี่ยปังแน่นอน หนึ่งกล้าพูดเลยนะปีหน้าเป็นปีที่ปังของหนึ่งแน่นอนเพราะว่า หนึ่งเริ่มเอ่อหนึ่งหนึ่งมีการแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ พูดไม่ได้อีกแหละเออพูดไปเดี๋ยวคน คนแบบเอาไปพูดนั่นพูดนี่เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าปีหน้าจะมีอะไรมั่ง นะคะแต่คือหนึ่งบอกเลยว่า พระอาจารย์ที่มาทำพิธีปลุกเสกให้เราในรอบในรอบนี้อ่ะ เป็นพระอาจารย์ที่มีชื่อเสียงมีดารา มีดาราย้ำนะมีดารามีนักแสดงเคยไป ถอนของที่ท่านด้วยเออหนึ่งพูดแบบนี้เลย จริงๆมีดารามีนักแสดงเคยไปถอนของที่พระอาจารย์ที่มาทำพิธีปลุกเสกให้หนึ่งด้วย คือต้องบอกว่า ท่านก็แม่นแล้วก็แล้วก็แล้วก็ปังมากนะคะแม่นแล้วก็ปังคือทำนายทายทักหนึ่งก็แม่นเลยแม่นมากแม่นเหมือนตาเห็นเลยแล้วก็ มีแบบดาราคนดังเงี้ยที่เขาแบบ ที่เขาถูกทำของใส่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีความเชื่อเนาะเป็นความเชื่อของเขาอะเนาะว่าเขาถูกทำของใส่อะไรเงี้ยเขาก็มารักษาที่พระอาจารย์รูปนี้เลย แต่รอบนี้หนึ่งก็จะเปิดหน้านะคะว่าพระอาจารย์รูปนี้เป็นใครเป็นเพราะว่าหนึ่งเปิดหน้าเพราะเพื่อให้เป็นสายบุญให้ทุกคนได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะให้ทุกคนได้มา ได้มาเจอท่านได้มีโอกาสได้พบปะได้พบได้เจอท่านเพราะว่า ท่านก็ต้องการที่จะช่วยเหลือคนนะคะท่านก็ต้องการที่จะช่วยเหลือคน